สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนู แกงเผ็ดไก่หน่อไม้สด เมนูประจำบ้านเจเองล่ะทุกคน รสชาติเผ็ดๆหน่อไม้กรุบๆเนื้อไก่แน่นๆ รับรองค่ะว่ามีเติมข้าวอีกแน่นอน เจนี่ทำทานทีไรก็ไม่เหลือเลยล่ะค่ะ มาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วลงมือทำตามกันได้เลย มาเริ่มที่เตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำหน่อไม้มาสับให้เป็นเส้นแล้วค่อยๆหั่นออก หน่อไม้ที่เจเลือกใช้เป็นหน่อไม้สดนะทุกคน เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำชิ้นส่วนของไก่มาหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกัน เจเลือกใช้เป็นไก่ทั้งตัวเลยนะ เพราะบ้านเจเนี่ยคนเยอะค่ะ ก็ต้องใส่เยอะกันหน่อย ต่อไปมาต้มหน่อไม้กันค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ที่เราได้หั่นเตรียมไว้แล้วลงไปค่ะ แล้วปิดฝาต้มไว้ให้เดือด ขั้นตอนนี้เนี่ยเจใช้ไฟกลางนะ จากนั้นก็เปิดฝาออกแล้วคนสักเล็กน้อย เมื่อหน่อไม้สุกก็นำขึ้นพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาทำแกงเผ็ดไก่หน่อไม้สดกันเลย ตั้งกระทะเทกะทิลงไป จากนั้นก็คนให้กะทิแตกมันค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดแล้วผัดให้กะทิและพริกแกงเนี่ยเข้ากันค่ะ เจใช้ไฟกลางในการทำขั้นตอนนี้นะ ใส่เนื้อไก่ที่เราได้หั่นเตรียมไว้แล้วลงไป ผัดให้วัตถุดิบทั้งหมดเข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ผงนัว เกลือ ตามด้วยหางกะทิ แล้วผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ กลิ่นเนี่ยหอมน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน เจทำไปก็ท้องร้องตามไปด้วย ใส่เครื่องลงไปเพิ่มอย่างเลือดไก่ คนสักเล็กน้อย เมื่อแกงเริ่มเดือดก็ใส่หน่อไม้ต้มที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมนูแกงเผ็ดไก่เป็นเมนูที่ทำกันได้ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังเป็นเมนูอาหารไทยประจำบ้านเจด้วย จากนั้นก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดง ตามด้วยใบมะกรูด เพิ่มความหอมให้แกงสักหน่อยค่ะ โรยใบโหระพาสักหน่อย ทำแกงเผ็ดไก่จะขาดโหระพาไปก็ไม่ได้ค่ะ แล้วคนให้ผักสลดตัวพอประมาณ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยล่ะค่ะ อร่อยแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกต่อกัน จัดตามเจกันได้เลย ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ ชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ